โมเมนต์วันนั้นมัน
โต้งพลอยค่ะ
อ๋อ
ต้องพลอยต้องพลอย
อันนั้นผมไม่รู้ผมกลับไปแล้ว
อ๋อ
ผมไม่อยู่
พี่แต่พี่ถ่ายรูปคู่กับ พี่ถ่ายรูปแกงกับมัมพลอย
ก็ก็มีก็มีถ่ายกันฮะนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าผมผมกลับไปก่อนเพราะว่า
อ๋อ
ช่วงช่วงเป่าเค้กก็ก็กลับละ ใช่เพราะว่าลูกนอนอยู่สามคนที่บ้าน
ก็คือไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ครับก็
แรงมาก
เสียดายเสียดาย
<laughs> อ่าแล้วก่อนนะก่อนนะที่เขาจะมีรูปนั้นมันมีเขาเจอกันหรือยัง
อ่ายังไม่เจอครับยังไม่ไม่เห็นไม่เห็น
อืม
ใช่ครับมีแต่ผมก็อยู่กับ แก๊งๆแหละทั้งหลายทุกคนไปกันเยอะมากครับวันนั้น
ครับ
ผมอยู่กับพวกแอรินพวกอ่ากระโปนมิกกี้อะไรอย่างงี้
คนคนก็เชียร์ว่าแบบว่าให้แบบทั้งคู่คืนดีกันนู่นนี่นั่นเราเออเราอย่างแบบ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
เออ
ก็ ไม่รู้อ่ะนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องของผมนะฮะไม่ใช่เรื่องของผมครับ
เออ
จริงๆเราอยากให้เขาแบบมีความรัก
ผมก็
ยังไงบ้างคะพี่พลอย
โอ้เราก็อยากให้เพื่อนทุกคนมีมีความรักแล้วก็มีชีวิตที่ดีครับ
ส่วนตัวเราเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวมัมพลอยไหม
มัน ก็เพื่อนนะครับว่าเราก็เราก็เป็นห่วงเพื่อนทุกคนแล้วก็อยากแล้วก็มีมีแต่ความหวังดี
ค่ะ
อยากอย่างที่ว่าคืออยากให้มีชีวิตที่ดีอยากให้มี ความรักที่ที่อบอุ่นน่ารักแล้วก็อยู่ไปยาวๆ
จริงๆตลอดเวลาที่คบกันเรื่องความรักเขามีเข้ามาปรึกษาเราบ้างไหมคะ
โอ้ส่วนตัวไม่ค่อยได้ปรึกษาผมสักเท่าไหร่อาจจะอาจจะคุยกับท่านอื่นๆสาวๆแก๊งแก๊งผู้หญิงอะไรอย่างนี้แหละแต่ก็ก็อาจจะมีนิดหน่อยเราก็แนะนำตามที่เราเราเข้าใจจากที่เรา เรามีความคิดเห็นบางทีก็ ก็อาจจะ ถูกบ้างผิดบ้างเราก็ไม่รู้นะ
ไม่แต่อย่างแต่อย่างพอภาพมันออกมาว่าแบบโอ้ยโอเค แฮปปี้
ครับ
นั่นแหละมัน เพื่อนๆเราว่าไงนะ
เพื่อน อ่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับก็ทุกคนก็ถ้าถ้าตัวตัวเขาแฮปปี้เราก็แฮปปี้ก็ก็มีแค่นั้นเลยเราเราก็มีแต่
อย่างในไลน์กลุ่ม
มีแต่ความหวังดีครับ
อย่างในไลน์กลุ่มเวลาส่งรูปส่งคลิปเข้าไปในคืนมันแบบมีแซวกันบ้างไหมครับแก๊งเพื่อน
อ่าไม่ ผมไม่ไม่ค่อยได้อยู่ในไลน์กลุ่มที่เป็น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 แก๊งสาวๆแหละเขาจะมีของเขาแหละ ผมก็อยู่อีกอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้ชาย
ถ้าถ้ามีแซวก็คือน่าจะแบบกลุ่มแก๊งคุณภรรยา
อ่าอาจจะอาจจะมีสองคือพวกที่ที่กลับไปก่อนก็คือเราก็ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับค่ำคืนนั้นเพราะว่าคนที่มีลูกอย่างผมผมแอรินก็คือ
เรื่องลูก
วิกกี้ทุกคนมีลูกแล้วทุกคนก็คือประมาณช่วงเป่าเค้กก็คือกลับบ้านไปแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นแต่ดูแล้วก็แฮปปี้สนุกดีครับก็ดูเป็นน่าจะเป็นค่ำคืนที่
เออ
ที่มี อะไรที่น่าตื่นเต้นดี
พอเห็นภาพเห็นคลิปออกมาก็คิดว่าแฮปปี้ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าดีนะครับไม่เอาไม่อันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆเลยก็ก็อยากจะก็อยากรู้เหมือนกันครับ
เออ
ฝากถามหน่อยได้ไหมคะ
เออหนูฝากถามได้ไหมพี่แบงค์
อ่ะแล้วทางนี้ว่ายังไงคิดว่าโอเคไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ทุกอย่างมัม แฮปปี้หนูก็แฮปปี้ค่ะ
ไม่หลายๆ
นี่เราก็ตามนี้เราเรา
ชาวเน็ตหลายๆคนแบบกลัวได้กินอาหารสุนัข
โอ้โห อร่อย <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เออ
เราทุกคนเป็นมีชีวิตเป็นของตัวเองครับ คือจะจะเลือกตัดสินใจหรือจะทำอะไรก็ก็แล้วแต่เราอย่างที่บอกอย่างในฐานะเพื่อนเราก็ยินดีกับกับทุกอย่าง มีอะไรก็มาปรึกษากัน ดีก็มาปรึกษากันไม่ดีก็มาปรึกษากันแค่นั้นจบเลยเรา
ครับ
เราโอเคอยู่แล้วไม่มี เราไม่ได้มีอิทธิพลในการแบบว่าเออ แนะนำหรือว่าให้ใครทำอะไรอย่างนั้นนะครับ
ไม่ ตอนเริ่มงานในวงการมันน้อยลงไปมากไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเราโดนผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ก็ก็โอเคนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆอีเวนต์มันมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วฮะ
ครับ
มันขึ้นลงลงอยู่แล้วมันจะเป็นเป็นช่วงๆก็จะมีฤดูของมันที่มันจะที่มันจะเยอะที่มันจะน้อยหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ก็ไปไปเรื่อยๆครับก็ผมแต่ผมว่าทุกคนในวงการมันก็ ก็คงจะเป็นเป็นปีที่ที่เหนื่อยหน่อยเราก็เห็นอยู่โอเคในในเรื่องของผลิตภัณฑ์ งบประมาณอะไรอย่างนี้มันก็มีการการบีบลดลงมาเพราะทุกคนก็ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นมันก็มีผลกับดาราทุกคนอยู่แล้ว
ครับแล้วแล้วใน part ธุรกิจของเรายังยังอยู่ครบไหมหรือว่าแบบมีอะไรแบบ มีอะไรบ้างตอนนี้
อ่าของผมมันก็โอเคนะครับก็คือธุรกิจที่ทำผมก็เป็นอ่าที่เกี่ยวกับต่างชาติแหละคือเราทำค่ายมวยก็จะมีต่างชาติมาเรื่อยๆไม่ไม่ค่อยขาดครับไม่ได้ไม่ได้กระทบในในส่วนตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ที่มันจะมีโอเคเขาอ่าในในในงานวงการก็อาจจะบางลงนิดนึงบ้างแต่เราก็สู้ต่อไปครับเราก็ใช่ไหม
เออ
พี่แมทธิวค่ะขออนุญาตถามตอนที่เป็นพิธีกร เอ็ม ยู ที ที่ผ่านมาค่ะ
ครับผม
แฟนๆหลายแฟนๆนางงามเขาบอกว่ามันไม่มีเวลาให้แบบได้ลุ้นได้อะไรเลยทำไมแบบเหมือน
มันทุกอย่างเร่งเร่งเราไปหมด
รวดเร็วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนประกาศผลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อ่ะมันเป็นสคริปต์หรือมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ก็เป็นตามสคริปต์เลยครับเป็นเป็นตามเป็น
เขาบีบพี่มาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นจังหวะที่ที่ต้องการครับ
อ๋อ
ใช่
ร้องเพลงจบปุ๊บ
ใช่ครับ
first third runner up เลย
นี่ก็พี่ณวัฒน์เขาเป็นจอมคิดแล้วก็จอมวาง <laughs> อะไรที่มันมันตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วแหละผมว่ามันเป็นเป็นเอกลักษณ์ของ
เออ เออ
พี่เขาอยู่แล้วตั้งแต่ Miss Grand จนถึง Miss Universe Thailand ผมว่าก็มันก็สร้าง moment ที่น่าน่าจดจำไว้ไว้เยอะนะฮะบางทีก็ลากยาวบางทีก็เอาสั้นกระชับอะไรอย่างนี้มันก็ก็เป็น feel ที่สนุก
อย่างเห็นเราอย่างที่เราเห็นสคริปต์ครั้งแรกเรามีสงสัยเราตั้งคำถามกลับไปไหมคะว่า
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมมันเร็ว
เอาแบบนี้
พี่
เร็ว
หรอ
อะไรเงี้ย
ถาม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 ใช่
แต่ตัวเราก็
เพราะเพราะเราก็ไม่ชินเพราะปกติอย่างที่เราเห็นอยู่คือ
ต้องต้องบิว
มันจะลากยาวจะบิ้วบิ้วไปเรื่อยๆเสียงเชียร์นู่นนี่แล้วก็ค่อยโชะทีเดียวแต่นี่ก็คือร้องร้องเสร็จปั๊บประกาศเลย
เออ ค่ะ โบ๊ะเลย
ประกาศเลย
ก็ถามว่าเอาเอาแบบนี้เลยใช่ไหมเอาเร็วอย่างนี้เลยใช่ไหมบอกใช่ก็ตามนั้น
โอ
อ๋
ก็โอเค
้
อ
ผมว่าก็สนุกดีนะมันมันกระชาก
ค่ะ
feel อีกอีกแบบหนึ่ง
feedback โอเคเลยใช่ไหมคะ
ก็ดีนะครับผมว่ามันก็ดีผมว่างานโดยรวมวันนั้นอ่ะมันก็ได้ feedback ที่ดีเพราะว่าทั้งงานกระชับ มันมันปกติจะลากสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็ประมาณสองชั่วโมงนิดๆผมว่าคนดูก็ก็ happy เพราะว่าเราเหมือนอัดทุกอย่างแน่นๆอยู่ในนั้นทั้งโชว์จากจากน้องทั้งสองคนโฟร์เจมีไนน์โฟร์มันก็ก็สนุกอยู่แล้ว แล้วจะลากยาวไปกว่านั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเราเอาแบบปกปกปกจบเลย
อย่างรางวัลพิเศษมีการประกาศรายชื่อผิด
อ่า
อ่านิดนึงนะ
เออกับกระแสตรงนี้ด้วยเป็นไงบ้างคะพี่แมท
นิดนึง ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะจริงๆก็เข้าใจได้มันมันเป็นจังหวะนิดนึงพอดีอ่าวันนั้นก็มี ไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองแหละแต่ว่ามันอ่านอ่านผิดด้วยแล้วก็เป็นจังหวะที่ ผมประกาศอันนึงแล้วก็นาตาลีประกาศอันนึงแล้วมันกลับมาที่ผม และดันไปอ่านไอ้ชื่อที่อยู่ ข้างบนของเขาซึ่ง มันเขียนคล้ายๆกันมันสระบุรีกับ
อ่าเข้าใจแล้ว
กับอ่ากับสระแก้วใช่
มิสยูนิเวิร์สใหญ่จะมีโอกาสเห็นพี่แมทธิวบนเวทีไหมคะ
ก็รอดูครับรอดูครับก็ก็ก็อยากอยู่เหมือนกันครับใครๆก็อยากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะจะเป็นไปได้หรือเปล่าด้วยด้วยเงื่อนไขบางอย่าง
มีล็อกคิวไว้ทำอะไรไหมคะ
อ่าก็ถ้าถ้าให้ผมทำผมพร้อมอยู่แล้วฮะ
อ๋อ
ทำอยู่แล้วก็อยากอยู่แล้วแต่ต้องต้องดูว่าจะจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แม
โอเคขอบคุณค่ะ
ยินดี
ท
อินเสิร์ตหน่อยนะ
ครับผม